สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อค่ะ เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ เจอกัน อี พี นี้นะคะ กับนี่เลยเจ้ารถห้องเย็น MPC Cool นะคะ Isuzu เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า มีอะไรดีๆ เยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวตามอ้อไปเลยค่ะ คันนี้ค่ะมากับกระจังหน้า Isuzu นะคะ สีดำตัดกับสัญลักษณ์โครเมียมของแบรนด์ Isuzu นะคะ โดดเด่นมองเห็นแต่ไกลเลยนะคะสำหรับคันนี้ดวงไฟโตๆนะคะ มากับเกรดรุ่นเช่นกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะฝาครอบเดิมแบบ Isuzu ที่มากับเกรดรุ่นนะคะ แล้วก็คันนี้ดอกยางยังแน่นหนานะคะ ก็ใช้งานได้ยาวๆเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงตามอ้อมมาเลยค่ะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นแบบ กุญแจไขนะคะ ไขไปด้านขวาหนึ่งครั้งนะคะ จุดเด่นเลยนะคะมองมานะคะก็คือจะเป็นเบาะ สีออกครีมครีมนะคะ แล้วก็ ตัดกับ สีดำนะคะ ในส่วนของด้านข้างคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของเขาสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ คันนี้เป็นตู้ห้องเย็นเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปรับ อุณหภูมิฝั่งโน้นกันนะคะ ค่ะ และตอนนี้อ้ออยู่ข้างในรถตู้ห้องเย็นแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยนะคะ สี่หมื่น นะคะ สามร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ นี่ค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก่อนส่งมอบนะคะ เดี๋ยวจะฟังเสียงแอร์สักหน่อยนะคะว่า เป็นยังไง เย็นเฉียบดีไหม นี่นะคะ เปิดไม่นานนะคะ เปิดไม่นานแอร์ก็เย็นฉ่ำแล้วนะคะ แต่จุดเด่นของคันนี้ไม่ใช่แค่มาฟังเสียงแอร์นะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถตู้ห้องเย็นอ่ะ ถึงไม่เปิด ถึงไม่สตาร์ทนะคะ ก็สามารถ เอ่อเปิดตู้ห้องเย็นได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เปิดเลยตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ อยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ นะคะ องศา วิธีการตั้งค่านะคะ ง่ายมากค่ะ กดที่ปุ่มเซตนะคะ ตรงนี้นะคะ แช่ไว้อยู่ สิบ วิ ให้ตรงตัว C กระพริบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ พอกระพริบแล้วนะคะ เราสามารถปรับได้ ปรับอุณหภูมิได้ตามที่เราต้องการเลยเห็นไหมคะ ว่ามันจะเลื่อนตาม ที่อ้อกดเลย แค่นี้นะคะ ตอนนี้คือเสียงตู้ห้องเย็นทำงานนะคะ เราจะรู้เลยค่ะ เพราะว่าข้างหลังจะเป็น ห้องเย็นนะคะจะได้ยินเสียงเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มละลายน้ำแข็งนะคะใช้ก็ต่อเมื่อ เอ่อน้ำแข็งที่เกาะจนเยอะจนมากๆเหมือนเหมือน ตู้เย็นนะคะคิดง่ายๆก็คือคล้ายๆตู้เย็นก็ละลายออกแล้วก็จะมีปุ่มเดี๋ยวอ้อพาไปดูนะคะว่าข้างในมันระบายออกยังไงนะคะก็แค่นี้ค่ะเราเลิกใช้เราก็ปิดค่ะ เห็นไหมคะเสียงจะหายไปเลยนะคะ ก็เป็นวิธีการใช้งานรถตู้ห้องเย็นแบบง่ายๆนะคะแล้วก็คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ด้วยเดี๋ยวเช็คไฟสักหน่อยว่าไฟเป็นยังไงข้างใน ไฟหัวเก๋งนะคะติดอยู่นะคะแล้วก็อันนี้ในส่วนของ บังแดดนะคะมีถุงพลาสติกห่อมหุ้มขออภัยค่ะก็เบิกให้ใหม่เลยนะคะให้แบบ เอาไปวิ่งงานกันแบบยาวๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูตู้กันค่ะตามไปเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวอ้อจะพาดู ข้างในตู้นะคะ ดูตรงข้างแรกเลยนะคะก็คือตัวล็อกนะคะล็อกเป็นเลสแบบแข็งแรงแน่นหนานะคะเพราะว่าเป็นรถตู้ห้องเย็นนะคะ เป็นอลูมิเนียมที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะเก็บอุณหภูมิได้ถึงลบยี่สิบห้าองศาเลยทีเดียวนะคะก็คอมแอร์จะอยู่ข้างบนนะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆแบบนั้นข้างบนก็จะมีไฟด้วย แล้วก็ตรงมุม ข้างในนะคะจะมีขวาซ้ายนะคะจะเป็นปุ่มที่เราละลายน้ำแข็งเมื่อกี้ก็คือจะมีน้ำที่สามารถไหลระบายลงไปได้สอง สองข้างนะคะจะมีท่ออยู่ข้างล่างเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างด้วยนะคะประมาณนี้ใครที่มองหารถวิ่งงานนะคะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคาย่อมเยามากๆนะคะสำหรับตู้ MPC Cool คันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน มีประตูอีกฝั่งหนึ่งด้วยพ่อแม่พี่น้องตามมาตามมาก่อนค่ะนี่นะคะ ประตูก็เปิดง่ายนะคะอีกฝั่งก็แค่ดันออกแล้วก็เปิดได้เลยนะคะก็คือสะดวกโหลดของฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นเลยนะคะแล้วก็ใส่ล้อกระทะบรรทุกให้นะคะแบบนี้ค่ะเป็นยางบิสโตนอย่างดีเลยนะคะให้ไปด้วยค่ะบรรทุกได้สามตันอยู่นะคะแล้วก็คันนี้เห็นไหมคะ ที่อ้อบอกว่ามันจะมีปุ่มละลายน้ำแข็งเมื่อกี้นะคะก็จะมีท่ออยู่สองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างสักหน่อยนะคะก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์นะคะตามมาค่ะ คันนี้นะคะก็เสริมแหนบให้เรียบร้อยนะคะวิ่งงานบรรทุกได้เลยค่ะยิ่งไปกว่านั้นค่ะเราก็ยังมีล้ออะไหล่แถมให้ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูหัวเก๋งอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะว่า เอ่อตรง เม็ดอาร์คนะคะ เดิมไหมนะคะนี่ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นชัดไหมนะคะ เม็ดอาร์คกลมเดิมโรงงานนะคะ ก็จะมีฝุ่นบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกติรถคันนี้เพิ่งเข้านะคะ รถคันไหนเพิ่งเข้าจะรีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อนใครเลยนะคะ นี่ โผล่มานี่เป็นประแจแม่แรงนะคะ นี่ แล้วก็ มีสติกเกอร์แอร์แบ็กให้ก็เดิมโรงงานอีกเช่นกัน อ่า ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์พร้อมอ้อนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเปิด กระโปรง <laughs> เปิดกระโปรงรถนะคะ นี่นะคะ ก็ดันเอามือดันนิดเดียวนะคะ ตรงสัญลักษณ์ตัว ยู ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เอามือดันหน่อยเดียวค่ะ ปึ๊บ ดันขึ้นนะคะ ข้อดีของกระโปรง Isuzu ก็คือเบาค่ะ เปิดง่ายนะคะ ประมาณนี้เลย ก็ เม็ดอาร์คนะคะ รอยมาร์กต่างๆนะคะ ก็คือเดิมมากับโรงงาน แล้วก็ คานเดิมนะคะ นี่คานเดิมโรงงาน แล้วก็ ดูเครื่องค่ะ Isuzu จี ดี ไอ คือใหม่กิ๊กนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้พ่อแม่พี่น้องก่อนทุกคันนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัว แล้วก็คันนี้นะคะ แผ่นเพจอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะออกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวออจะปิด โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ รักกันไม่อั้นเลย โปรแบบว่าหวานมากนะคะ เข้ากับเดือนกุมภาพันธ์มากนะคะ แล้วก็ช่วยผ่อนถึง ห้า งวดด้วยกัน ใครอยากได้รถตู้ เอ็ม พี ซี ห้องเย็นไปวิ่งงานนะคะ มีโปรโมชั่นนี้ช่วยเข้าไปด้วยนะคะ เป็นโปรที่บริษัทมอบให้พ่อแม่พี่น้องต้อนรับ เดือนแห่งความรักแบบนี้ค่ะ ถ้าวันนี้อ้อพูดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณที่นี้นะคะ ใครสนใจนะคะ รถคันนี้ก็โทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ กับ Isuzu นะคะ หนึ่งจุดเก้า บี เครื่อง เอ็ม พี ซี Cool รถตู้ห้องเย็นคันนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น วันนี้อ้อต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้ามีรถใหม่เข้ามาจะรีบมาอัปเดตพ่อแม่พี่น้องให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย